ใครกำลังจะโหลดเกม ลิงก์จะอยู่ที่คำอธิบายใต้คลิป หรือในคอมเมนต์ แต่ถ้าไม่เห็นสามารถสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ได้เลยครับ
โอเคตอนนี้อยู่เกม Off the Road นะผมเกมที่ทุกคนขอมาเยอะมาก แล้วก็ตามหา mod ตัวนี้มาเยอะมากคือ mod เป็น mod วี ไอ พี ตัวนี้นะผมบอกเลยว่าหายากนะ ผมเปิด วี ไอ พี เลยเดี๋ยวเรามาดูกันว่า เออหลายๆคนเนี่ยได้ mod ตัวนี้เพราะว่าหนึ่งเลยเนี่ย มันจะใช้รถได้ทุกคันเลยนะ วี ไอ พี นะครับโคตรดี แล้วก็สองเนี่ยมีเงินไม่จำกัดเลยนะครับ ใช้ได้ทุกคันเลยนะโคตรดีเลยนะครับเพราะปกติเนี่ยรถพวกนี้อาจมันต้องเติมนะครับเนี่ยไอ้พวกนี้ทั้งหมดแหละต้องเติมนะครับเนี่ยรถ เออเนี่ยเนี่ยเช่นเนี่ยใช่ไหมอันนี้ต้องเติม แต่ว่า บางหลาย ๆ คันเนี่ยมันมีบางคัน มันไม่ใช่คันเดียวมั้งเอ้ยมีมีสองคัน อันนี้รถอะไรวะเนี่ยห้องน้ำเนี่ยเออมีคันนี้โอ้มีหลายคันนะที่แบบปลดล็อกมาให้เราได้เล่นนะครับ ว่าก่อนหน้านี้คือแบบถ้าเราไม่ใช้ วี ไอ พี เนี่ยคือเราไม่สามารถเล่นในรถพวกนี้ได้เลยอันนี้คืออะไรวะเนี่ยสีโอ้โหไม่เฮ้ย เฮ้ยสวยว่ะ จับมาดิ โอเค ก็เกมนี้สามารถเล่นออนไลน์ได้นะครับผมเหมือนเดิมเดี๋ยวเราลองอัปเกรดรถได้ไหมนี่อัปเกรดนะครับ โอเค เราจะเอาคันนี้เล่นโหมดออนไลน์กันนะครับผมว่าจะเป็นอย่างไร อ่าโหมดตัวนี้ใครอยากได้ผมก็ลิงก์อยู่ข้างล่างเลยนะครับผม วิธีการเล่นโหมดออนไลน์นะก็คือกดไปตรงนี้เลยนะฮะมันจะมีโหมดแล้วนี่ออนไลน์ multiplayer local multiplayer ก็คือเราสามารถเข้าห้องคนอื่นได้หรือไม่สร้างห้องเองได้เลย แต่ผมจะเล่น quick online นะก็คือไม่ต้องเข้าห้องก็คือกดให้มันสุ่มห้องให้เลยนะครับ ก็จะดีเพราะว่ามันเร็วนะครับ อ่าเราเข้าไปเลย ไอเซิร์ฟเซิร์ฟตุรกีนะ ผมไม่รู้ว่ามีคนเยอะไหมนี่มีตั๋วร้อยห้าสิบตั๋วนี้ไว้สร้างห้องหรือเปล่าอาจจะผิด โอเคเข้าได้แล้วฮะ ไม่รู้ว่ามีคนเล่นเยอะหรือเปล่านะเกมนี้น่าจะมีอยู่เรื่อยๆโอเค ตอนนี้มีคนมาสามคน นะครับอันนี้คืออะไรวะเนี่ยเอ้ยแข่งรถเหรอ โอเคโอเคมา เอาหน่อยว่ารถเราก็ไม่ไม่เร็วนะรถเราเป็นรถดับเพลิงนะเว้ย แต่ใช้มุมกล้องมันดูยากตรงเนี้ยโอ้โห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 มาดิ มาดิ เออเออเลี้ยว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 ชิบหายเลี้ยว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 โอ้ยคว่ำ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 โอ้ยโอ้ยคว่ำโอ้ยช่วยด้วย ช่วยด้วยครับพี่ช่วยด้วยครับ ช่วยด้วยเฮ้ยโอเคโอ้โหมาแซงไปแล้ว แซงไปแล้ว โอ้มัวแต่คว่ำไงเรียบร้อยเลยโดนแซงฮะ รถมันใหญ่นะมันคุมยากนะฮะ โอ้โหน้ำพุแรงเลยทำอะไรวะล่ะทำอะไรเนี่ย เฮ้มาดิ ไหวหมดอะ ไหวหมดอะอึบอึบอย่าเพิ่งคว่ำดื้ออย่าเพิ่งคว่ำอย่าเพิ่งเขามีเครื่องบิน เรามาขับเครื่องบินได้ไหม ชนแม่งเลยโอเคเลี้ยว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 ไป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  อย่าไปยอมมานะฮะ อย่าไปยอมโอ้โหหลุมหลุม เราคิดผิดมากเอาคือเอาคันนี้มาแข่งนะครับไม่อย่างอื่น ไม่เทอร์โบเว้ย พี่มีเทอร์โบน้อง โอ้โหอืดแต่ เอาไปไหนไปทางเหรอเฮ้ยชิบหายแล้วโอ้ไปทางปะเนี่ยโอ้โหเรียบร้อย โอ้ผิดทางวะเนี่ยต้องไปทางไหนเนี่ย ผมวิ่งมั่วแล้วเนี่ย วิ่งมั่วเลยเอ้ามันต้องไปเก็บ checkpoint ก่อนเหรอ โอ้โหมันมันต้องเก็บ checkpoint แม่งเอ้ยแล้วเราไม่ได้เก็บมาอันนึง โอ้โหต้องกลับไปอย่างไกลอ่ะ โอ้โห เรียบร้อยครับผม จบแล้วเราน่าจะที่โล เฮ้ยไม่เป็นไรเดินลงมาได้ไหมเดินลงมาไม่ได้วะเดินลงมาไม่ได้วะแข่งอยู่นะฮะ อยากขับเครื่องบินอ่ะ ถ้าใจผิดมันลงมาไงวะต้องมันต้องมันจะมีมันจะมีที่ลงอยู่เฮ้ยเขาเห็นขยับได้ด้วย ทำไมมันลงไม่ได้วะ ก็เกมนี้นะใครไม่เคยเล่นนะมันจะมีเรือมีเครื่องบินมีทุกอย่างมีรถมีเรือมีเครื่องบินนะเป็นยานพาหนะ เออไปเกมในออฟโรดเราขับเล่นแบบชิวๆที่ไม่มีหลาย map อยู่นะเออเขาไปหาเราเล่นกันนะเข้าคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดติดตามผมแล้วกันคลิปหน้าเป็นเกมอะไรก็รอติดตามนะผมเดี๋ยวใครอยากได้เกมอะไรก็คอมเมนต์มาได้คลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับผม